กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียง ลงมาจากเมืองพีนพี่น้องเอ้ยก็มาเห็นน้องหล่าเพิ่น ขายหยังบ่รู้เนาะขายของริมทางคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เส้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะหลายเนาะ เพิ่นขายของริมทางนี่พี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงสิถามเพิ่นก่อน ขายหยังล่ะ ฮะ เฮ็ดหยังน้อ โอ้ขายในใดนี่ อันขายในใดกระต๊อในใด
20,000
20,000
โดย
อันนี้ได้สารซอยนี่ได้ซะ
อันนี้10,000
อันนี้10,000บ่ซอยให้คักแน่นี่
โดย
โอ้ใช่ล่ะขายหยังซั่นน่ะ
เฮ็ด
ใช้เฮ็ดเจ้ามาเบิ่งดู
ไปจะได้เลย อะดังก็จูดัง
เอาขึ้นไปตั้งนี่ก็ได้ เจ้าอยู่บ้านไหนล่ะ
บ้านอรวย
อรวย
โดย
พากันไปหาเองบ่นี่
โดยหาเอง
อ๋อโดยคือเก่งแท้ มันบ่แม่นมันเฒ่าแล้วบ่นี่
เพราะมันบ่ได้เท่าปานใด
บ่ได้เฒ่าปานใดบ่
โดย
มันเหี่ยวซื่อว่าติ
โดย
<laughs> โดย <laughs> น้องหลานนี่ก็อยู่บ้านอรวยคือกัน
โดย
ชื่อหยังนี่เจ้าชื่อหยัง ชื่อล้น อายุจักปีละ
10 ปี
10 ปีบ่เจ้าได้ซะ
โดย ไป19
19 ปี
โดย
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่
เอ้าคือบ่เข้า
โอ้ยบ่มีทุน
บ่มีทุนบ่เคยเข้าจักเทื่อเลยว่าออกแล้ว
โดย บ่ ออกแล้ว
อ๋อแต่ก่อนเข้าฮอดป.หยังเนาะ
เข้าบ่ฮอดพอใดนะ
อ้าวป.1 ป.2ก็บ่ได้จบบ่
จบป.2
ก็ดีแล้วหั้นพอเขียนได้อยู่แล้วว่าชื่อตัวเอง
โดย
โดยอิหยังซะคือมีติ๊บข้าวติ๊บน้ำเอามาแต่ไสมานี่
เอามาขายแต่เช้าแล้ว เอาเข้ามาเลย
ติ๊บข้าวนี่ก็เอามาขาย
บ่เอามาเห็นกิน
<laughs> เอามาขายแต่เช้าพู้นบ่นี่ฮะ
โดย
ยังทันได้เบิดอยู่ซะปานนี้
ยังบ่ได้หมด
เอ้า มันบ่ได้ขายบ่ล่ะ
บ่
บ่มีคนซื้อ
มื้อนี้รถบ่หลาย
รถบ่หลาย
โดย
โอ้แต่เก่าก็ขายเบิดอยู่บ่
แต่เก่าขายได้อยู่ มื้อนี้ขายบ่ได้
ได้มื้อเท่าใดแต่เก่าขายเบิด
บางทีก็ได้มื้อ50
มื้อละ50,000
เมื่อแล้วก็หมด
เป็นหยังคือเบิด
ซื้อเครื่องใช้แหละ
<laughs> โอ้ เจ้าชื่อหยังนะอ้ายลืมถาม
ซื้อสั้น
ชื่อสั้น
โดย
เป็นพี่น้องกันบ่ด้วยแต่นะ
เป็นพี่น้องกัน
น้องแท้ๆนี่
น้องแท้ๆน้องหล่า
เอ้าคือว่าของไผของมันซั่น
ของไผของมันหาไผหามัน
หาไผหามัน
โดย
โดย ไปหาเองอีกซ้ำ
โดย
ไปหาตอนจักโมงอันนี้ฮะ
ไปหาแต่เช้า
แต่เช้า ตื่นแต่เช้าแล้วออกมาขายจักโมงบัดนี้
ออกมาขายประมาณ10 โมง
10 โมงถึงฮอดปานนี้หั้นใด
โดย
อันออกมาแรกๆกันจักถุงนี่
ออกมากะซ้ำนี่แหละ
ส่ำนี้เบิดมื้อหั้นนะ
โดย
โดย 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 ฉันกินข้าวกินน้ำใช่บ่จัก
กินแล้วกินตอนเที่ยง
เอาน้ำบ่ได้มีกินบ่ซะน้ำกิน
น้ำมืดแล้ว
น้ำเบิดแล้ว
โดย
โอ้
มื้อนี้กินข้าวเทื่อหนึ่ง
กินข้าวเทื่อเดียว
โดย ไปแต่เช้าแล้วก็บ่ได้กินแต่เช้ามากินตอนเพล
โอ้ หิวอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็อยากข้าวอยู่
พอกินแหละตอนเพลตอนช่วย
น้ำได้ซะ
น้ำกินแล้ว
เอาอยู่บ่น้ำ ในรถอ้ายมีอยู่ เอาบ่ล่ะ ฮะ
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
สิเมื่อแล้วบ่นี่นะ
ยังทาเบิ่งก่อนทาเบิ่งรถ
ถ้าเบิ่งกัน <laughs> สมมุติว่าเบิดนี่ก็เมื่อเลยบ่นี่
โดยมืดแล้วก็เมื่อเลย
โดย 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 อันเจ้ามีพี่น้องจักคนเนาะ
อ้อยบ่ พี่น้องแท้ๆมีทั้งหมด7คนแล้วก็
7 คนพู้
โดย แล้วก็อยู่เอาผัวเอาเมียโอมหมดเป็น20คนอยู่ในเฮือน
<laughs> เว้าอีหลีนี่20คนอยู่เฮือนฮะ
โดย20คน
ปอดโต แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันแนวกินมันสิกุ้มอยู่บ่นี่ฮะ20คนหั่น
พอเอาเมียนแน่แล้วเอาเมียนโตแก่หลายแล้วนี่
อ๋อ
โตกำพึก
ตัวอ่อนเอามาขาย
โดย
บัดข้าวน้ำมันนึ่งมื้อหนึ่งมันบ่2-3หวดพู้นบ่
<laughs> มื้อหนึ่ง3หวด <laughs> มื้อหนึ่ง3หวดยังบ่ค่ำ
<laughs> อ๋อ
ก็หมดแหละ
อัน
ตอนช่วยก็หมด
อันนั้นมี20คนนี่มีจั่งใดนี่อัน พี่น้องเจ้าน่ะจักคนแท้ๆนะ
พี่น้องแท้ๆน่ะ7คน
แล้วมีบัดไอ้ที่เหลือเด้เป็นไผน่ะคือ
ไผก็
หลานพร้อม
หลานแน่โดย
ไผพร้อม
โดย
ลูกเขยพร้อมมีบ่
มีเอาอยู่นำกันหมดบ่ได้
<laughs> เอาเพิ่นบ่ได้ออกเรือนออกชานบ่ซะ
บ่
โดยโดยโดยบัดหน้าน้องก็หลายอยู่บ่
<laughs> บ่ได้หลายปานใดแหละ
กุ้มกินอยู่บ่ข้าวแต่ละปีเนาะ
บ่ได้กุ้ม ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ100ก็แต่บ่กุ้มเด้
โอ้100สอบยังบ่กุ้มอยู่
ยังโอ้ยยังบ่ฮอดนั่นเดือน3ซ้ำ
คนมันหลายเนาะพี่น้อง ปอ บัดเรือนชานนั้นอยู่เด้ซะมันจั่งฮ้องเรือนน้อง
เอื้อนก็ประมาณ4ห้องแต่4ห้องก็คนหลาย
มันบ่อัดกันอยู่ก็ทึกบ่
<laughs> อัดอยู่
ปอ โดยโดยโดยแต่น้องหั้นยังบ่ได้มีลูกมีผัวบ่หรือว่ามีแล้ว
ยัง
โดยโดยโดย อันน้องคนที่เท่าไหร่เนาะ
ที่5
ที่ห้า
โดย
แล้วมีอ้ายหรือเอื้อย
อ้ายผู้หนึ่งและเอื้อย 3โดยน้อง2
อ้ายจักคน เอื้อยสาม บัดมี น้องสองคนอันนี้ผู้หล้าบ่หรือผู้เท่าใด
ผู้หล่า
แล้วมีติดน้องอีกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
อ๋ออันนั้นน่ะผู้ชาย ที่เหลืออันผู้เอื้อยกับอ้ายน่ะแม่นเอาลูกเอาผัวเบิดแล้วบ่
เอาแล้วแต่ เอื้อยนั้นตายแล้ว
เอ้า เอื้อยตายจักคน
เอื้อยอันนั้นเป็น เอื้อยอันนั้น ผู้เอามานะตายแล้ว
อ๋อ
ได้ลูกผู้หนึ่งได้ อยู่ดำ2 เดือนแล้วก็ตาย
โอ้แล้วเป็นหยังตายเนาะ
อยู่กรรม
เอาผิดกรรมบ่
โดย
แล้วมีลูกน้อย
มีลูกน้อย
แล้วตายปะลูกซ้ำบ่น่ะ
โดย
ลูกเพิ่นน่ะยังอยู่บ่ตอนนี้
ยัง
โดยๆเป็นตาสงสารเลาเนาะ บัดทางอันน่ะขอโทษเด้อทางครอบครัวนี่เฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดอาชีพเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดนาเฮ็ดไร่
บ่ ยามแล้วนาสิได้เพิ่นหาหยังเพิ่นหาเฮ็ดหยัง
หาปกติหาแบบนี้แหละบางทีก็เดือนนี้เฮ็ดออกแล้วก็เดือนใหม่ก็เฮ็ดแนวใหม่อีก
ต่อจากนี้นี่มีหยังหาหยังบัดนี้
ต่อจากนี้บ่ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ทางให้
ถางไร่
โดย
ถางไร่รับจ้างบ่หรือว่า
ทางให้เอง
ถางไร่ปลูกหยังเนาะ
ปลูกข้าวนั่นแหละ
เอาข้าวเฮ็ดในไร่บ่ซะ
ให้แน่นาแน่มันบ่กุ้มมันบ่พอกินนั่นเด้
ต้องไปถางไร่
โดย
โอ้ก็ต้องปลูกข้าวอีก มีนาพร้อมมีไร่พร้อม
แม่น
อ๋อ โดยๆๆบัดรถรางนี่ของไผของน้องเองบ่
อันนี้ก็บ่อันนี้ของ ในเพื่อนนั่นแหละ
โดยๆๆของครอบครัว
อันนี้ก็ โดยอันนี้ก็ขาย ของเฮือนซ่านหมดเลย
ขายของเรือนชาน
แม่น
แนวใดขายของเรือนชานแบบใด
ควายก็ขายหมดควายได้3โตวก็ขายหมด
ขายควายมาซื้อรถนี่
แม่น แล้วเขาเป็นวัยรุ่นเนาะเขาก็อยากได้รถ
<laughs> เออ อาๆๆๆอ๋ออันอ้ายเจ้าบ่หรือว่าน้องเจ้า
น้องชาย
น้องชาย
อยากได้รถ
พ่อ จะได้รถก็พ่อแม่ก็ต้องขายควายมาซื้อนี่
บ่มีเงินสิ
อ๋อเท่าไรซื้อนี่รถ
หาให้ขายครัว 10 ปลายล้าน15
10ปลายล้านพู้
แม่น
ป๊อซื้อในนี่เลยบ่ในร้านมันเลยบ่
ซื้อต่อเขาเจ้า
ซื้อมือสองบ่
โดย
ใช้ป้ายมันคือบ่มีซั้นเนาะ
ซื้อป้ายซื้อของเขา
อ๋อจักปีแล้วซื้อนี่
ซื้อได้ประมาณ2 ปีแล้ว
ขายควายมาซื้อ
โดย โอ้
รถก็หลายพี่น้องมีแต่รถใหญ่ๆ ตอนนี้ก็ตอนแลงๆเนี่ยเนาะน้องเพิ่นก็ทันได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ย ประมาณ5 โมงแลงได้เนาะ ได้หยังก็มื้อสู่ ครอบครัวกินมื้อนี้
มีแต่เฮ็ดแห้ง
มีแต่เฮ็ดกินแต่เฮ็ดนี่
<laughs> โดย
เออ
ขายบ่ได้ก็กินอันนี้
ขายบ่ได้ก็สิเอามากินบ่นี่
โดย
เออโอ้ยอ้ายบ่ซื้อดอกเอามากินซะ <laughs> บ่หยอก <laughs> เท่าไรของอันนี้นี่เท่าไรนี่ แม่น
20,000 15ก็ได้
แต่อันนี้ 10,000
อันนี้ โดยอันนี้ถุง5,000
ถุง5,000บ่อันนี้น่ะ
โดย
อันนี้เด้อซะ
อันนี้20,000 15ก็ได้
โอ้ โดยสวัสดีเบิดทั้งเบิดนี่บ่ได้ฮอดแสนได้นี่เนาะ ฮอดบ่ล่ะ
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
แม่
ไล่เบิ่งดูไล่ให้อ้ายเบิ่งดูเท่าใดทั้งเบิด อ้ายสิเหมาเบิดนี่ ไล่ตัวหลุดนั่นเลย
10 20 15 35อันนี้10,000เป็น45 45อันนี้ใส่
45 ใส่ 20 65
อีก 5เป็น แม่น
แม่นบ่
โดย
ทั้งเบิดนี่65ของอีหล่าได้ซะสมมุติว่าแยกเอาของเจ้าผู้เดียวเท่าใดอะไรบ่ดู
อันนี้10อันนี้5เป็น15อันนี้เป็น 35
20 35อ๋อของอีหล่านี่15อันนี้15 เป็น30
โดย เป็น30
อ๋อของผู้ใหญ่35ลื่น 5,000 กีบพี่น้องเอ้ย ของผู้น้อยนี่ อัน 30,000 หรือว่าประมาณ100 บาทเนาะพี่น้องเนาะ100 บาทนี่พี่น้องซึ่งเป็นธง พร้อม3ธงเนาะ แล้วก็เป็นในคุนี่อีกในกระป๋องนี่เพิ่นซอยมาให้เรียบร้อยอีหล่าซอยมาแต่เฮือนพู้นบ่
มาซอยอยู่พี่แหละ
ซอยอยู่หม้องใดอะน่ะ
ซอยขายอยู่พุ่นเมื่อกี้นี้ขายบ่ได้แล้วมาขายอยู่พี่ต่อบ่ทัน
ขายอยู่ป่าพู้หิมป่านะ
โดย บ่กล้าอยู่สองเอื้อยน้องแล้วก็
เพิ่นเมื่อบ่ล่ะ
เมื่อมาแล้วไปสองเอื้อยน้อง
ตอนอ้ายมาอ้ายก็เห็นอยู่นั่งอยู่หั่นน่ะน้องก็ไปนั่งอยู่พุ่นบ่ อยู่แคมป์ป่าหั่นบ่
โอ้ยยัง
หลายคนบ่ตอนกลางเว็นน่ะอ้ายเห็นหลายคนอยู่
หลายคนอยู่
แล้วไปนั่งซอยเด้ออันเฮ็ดอันนี้บ่ซอยแบบนี้น่ะบ่
โดยเฮ็ดแบบนี้แหละซอย
หลายเติบบ่ซอยเพื่อสิได้นี่
ลายสองธงได้ธงได้ซำนี้แหละ
ซอยให้อีกซอยนี่เป็นหยังจังซอยด้วยว่าให้มันสบายบ่ผู้ซื้อสบาย
มันสบายผู้ซื้ออยากได้แบบนี้ก็ได้
ซื้อไปเฮ็ดกินเลยอะเนาะ
โดย
โอ้
ผู้อยากได้เป็นธงก็ได้อยากได้ซอยก็ได้
อันนี้นี่อันน้องไปหาของไผของมันบ่
โดย
ไปหานี่พายถุงก็หาไผหามันเลย
แม่นไป
จังซี่บ่
คอนไผคอนมันไปทางไผทางมันเลย
ของไผของมันแล้วแต่ไผมานไผประมาณซี่บ่
โดยแม่น
อ๋ออันนี้นี่คือของน้องท่านได้ขายจักดีบ่หรือว่าได้ขายแล้ว
ยังมีแต่เท่านี้แหละ
เท่านี้น่ะเบิดมื้อน่ะท่านได้ขาย
โดย ยัง
โอ้ของอีหล่าได้ซะ เบิดเท่านี้คือกัน มาตั้งแต่10 โมงเช้าพู้นนะ
<laughs> โดย
ปอ โดย เดี๋ยวแป๊บนึงเด้ออ้ายไปเอาขนมมาให้ก่อน เนาะพี่น้อง ยันเพิ่นหิว
เฮ็ดดอกให้
ป้าเบิดมื้อเบิดเว็นยังบ่ได้กินหยังพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องบ่เตียงเอาขนมปังติดรถ มาก็ให้น้องเพิ่นกินใช่ว่าเพิ่นหิวพี่น้องเอ้ยเบิดมื้อเบิดเว็นบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ อะ ล่ะ
เด้อขอบใจเด้อ
ไอ้แลกกับเฮ็ดได้
<laughs>
<laughs>
ขอบใจเด้อ
ได้บ่ ได้บ่ขนมสามห่อแลกกับเฮ็ด
ได้
<laughs> ได้อยู่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิหาได้เงินแต่ละบาทก็เนาะแต่ละกีบก็บ่แม่นง่ายๆเบิดมื้อปกติอีหล่าขายก็ได้มื้อเท่าใดนะแต่เก่า
แต่เก่าได้มื้อละ50
ต้องหาคุมื้อบ่
หาคุมื้อจน
จนเบิด
มือมืดเฮ็ดนั่นแหละ จนบ่มี
โดย บัดเบิดเฮ็ดแล้วเฮ็ดหยังนะยามแลงอีหล่าบ่หาหยังมาขาย
หาบ่ได้หาหยังออกทางให้
ทางไร่
โดย มันบ่มี
ยามฝนเด้ซะ
แนวหา ยามพ้นขุดจิหล่อ
จิรอกับหน่อไม้ก็คืออ้ายเคยเห็นบ่เห็นบ่
โดย หน่อไม้ก็ได้แต่บ่เคยขายหน่อไม้
เออมันเป็นแนวใดคือว่าบ่เคยขาย
แถวนี้มันบ่มีมีแต่หน่อไม้กะสะบ่มีหน่อไม้ไร่
ต้องเหนือพู้นบ่
แม่น
อาๆๆอันคืออ้ายคือเคยเห็นนำอันพวกของป่าของดงมันมีนะหั้นก็มีบ่เพิ่นเอามาใส่
มีเอานำไปหายิงเขาซื้อมาคือกัน
อา
ซื้อมาแต่
โดย โอเคซะเดี๋ยวอ้ายสิซื้อ เหมาซอยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเหมาซอยเพิ่น เบิดนี้เนาะน้องก็เมือแล้วเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยแล้วก็ จนค่ำ5 โมงแลงเลย ซึ่งมันเบิดนี่ของเบิดนี่พี่น้อง สองคนแล้วน่ะ มันมีแต่65,000เท่านั้นเนาะ สองคนแล้วพี่น้องหรือว่าประมาณ100 200 บาทนะเบิดนี่ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เตียงสิให้น้องเพิ่นคนละแสนเนาะ ไว้ เพิ่นอยากได้หยังอีหล่าอยากได้หยังคือว่าไปเมื่อซื้อ
<laughs>
เจ้าคือว่าจะไปซื้อหยังนะ
อันนั้น
แวะเมื่อนี่คือว่าเบิดว่าจะไปซื้อหยัง
<laughs> ซื้อ อันนั้นเป็นนัวมะเพ็ดแหละ ซื้อซอยพ่อแม่
คนอื่นเพิ่นบ่ได้หาบ่ซะ
หาคือกันแต่ คนอื่นกะบางทีกะ ซีข้าว
อาๆ
ซีข้าวแล้วก็เสียค่าไฟ
ช่วยกันเนาะ
ซอยกัน
อีหล่าได้ยับมาพี่ยับมาพี่อีหล่าอันเอาอันนี้อ้ายดาบ่าวสิให้แสนหนึ่งนี่ดาบ่าวสิอันนี้ล่าสิไปซื้อหยัง
เราอยากซื้อปึ้ม
ซื้อปึ้มเอาเข้าโรงเรียนบ่
เข้าโรงเรียน โดย
อ๋อโรงเรียนปหยังหั้นล่ะ
ป.4
ป.4 แลอ้าวมื้อนี้บ่ได้เข้าบ่ซะ
ไปหาเห็ดไปซื้อปึ้ม
ไป โอ้เลิก
ซื้ออันนั้น
โรงเรียนไปหาเห็ดนี่
เพื่อจะซื้อกิน เข้าโรงเรียนแล้วก็บ่มีเงินเด้
เอ อๆๆ ปึ้มหัวเท่าใดอยู่พี่
หัวสอง
2,000พออยู่บ่อั่น
<laughs> เรื่อย
เออ ยิ้ม อาซะ ละบ่าวสิเอาให้
ขอบใจจุ
โดยสิซื้อซอยเด้อ อันนี้ของเอื้อยเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
เอาล่ะ เอาเก็บไว้ซื้อหยังก็แล้วแต่น้องหล่าอยากได้หั้นแหละ
โดย
เอาโอเคซะเอาใส่ถุงให้อ้ายแหน่ล่ะ
โดย ว่าจะทำงาน
ให้อ้ายก็สิกลับแล้วมันค่ำแล้ว
หรือว่า
ซอยน้องเพิ่น <laughs> มื้ออื่นก็ไปหาอีกบ่มื้ออื่นมาอีกบ่
มาอีกสัปดาห์บ่
เอ อ
สัปดาห์
<coughs> พี่น้อง ช่วงไอ้มาก่อนๆหั่นเนาะมันยังอยากน้อยอยู่แต่ว่าอันนี้มันเริ่มอยากใหญ่เลย
อันนี้มันน้อยเด้
มันหึงแล้วพี่น้อง พี่เอาไปใช้รถไว้ให้อ้ายก็ได้ล่ะไว้หลังหั่นเด้อ ไว้หลังรถหั่นแหละ พี่น้องถ้าบ่เตียงบ่มาเจอแล้วก็สิเอามื้อแกงกินบ่ คงสิบ่ได้ขายดอกมันค่ำเลยเนาะ
โดย
คงสิยากอยู่พี่น้องเอ้ยมันค่ำเลยแล้วแต่เว้นก็ตกดินเลย
ยากอยู่
คงสิเปอร์เซ็นต์ก็สิได้ขายอาจจะน้อย ซึ่งนั่งเบิดมื้อยังบ่ได้ขายจักถุงเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็
กระดาษ
ไป น้องก็พี่น้องก็อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะเพื่อสิหาเงินได้แต่ละห้าแต่ละสิบก็ บ่แม่นง่ายๆพี่น้องเอ้ย
อันเมียนใส่เมียนบ่ละ
ไปหั่นนี่ล่ะ ขอบใจหลายๆ มากับว่าจันคือเก่าเอาไม้มาให้อ้ายแหน่
นี่เด้
พากันกลับบ่บัดนี้
โดยไปเด้อ
โอเคจ้ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิพากันเดินทางกลับบัดนี้ น้องเอื้อยกับน้องสองคนพี่น้องมีครอบครัวละ20คน ทั้งลูกไผ่ลูกเขยทั้งลูกทั้งหลานทั้งอิหยังนั่นแหละเนาะ <laughs> ซึ่งแบบ อันตรายแฮงนะเว้าง่ายๆก็ คือแบบ ถ้า แบบแนวกินก็ทำหาได้บ่หลายเพียงพอได้นี่แม่นบ่กุ้มพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เลาก็พากันกลับแหละเนาะ กับน้องเลา <laughs> ถ้าบ่เตียงบ่มาเจอก็อาจจะบ่ได้ขายเลยหรือว่าได้ขายก็แค่ถุงสองถุงเนาะพี่น้องเฮ็ดเนาะ ซึ่งทั้งเบิดทั้งมวลหั้นน่ะประมาณ200 บาทเท่านั้นบ่เตียงไล่เบิ่งเนาะ แต่บ่เตียงให้เลาอะน่ะประมาณ รวมน่ะ200,000 200,000ก็ประมาณ800 บาทหรือ700กว่าบาทพี่น้องเนาะบ่เตียงให้เลาไปแบ่งกันหั้นแหละ ให้เลาไว้ น้องเลาก็เป็นทุนการศึกษายังเข้าโรงเรียนอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า เนาะแต่สงสารเลา บ่รู้สิเฮ็ดหยังหั้นนะพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเราบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ มีแต่หาหน่อไม้หน่อตอกหรือว่าหาเห็ดหาหอนขายจั่งซี้แหละได้มื้อละ10-20 พันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ10-20 พันกีบ20,000 กีบก็ประมาณ80 บาทประมาณนี้บ่ฮอด100เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็พี่น้องเอ้ย โอ้ยก็ ถือว่าเป็นตาสงสารเลาอยู่พี่น้องเอ้ย คนมีก็มีเนาะคนจนก็จน จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย อยู่สปป.ลาวเราก็คนรวยก็รวยเด้อพี่น้องเอ้ย รวยก็หลายพร้อมบ่แม่นว่าคนจน ก็สิหลายแต่คนจนเนาะคนรวยก็หลายแต่ว่าคนจนก็หลายพี่น้องเอ้ย มีทั้งคนรวยคนจนเนาะปะปนกันไป คนจนก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปพี่น้องเอ้ย อ้าวสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็บ่เว้าหลายยายกันห่างพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอเดินทางกลับบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ค่อยค่ำลงแลงคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่เว้นก็ตกดินแล้วแหละ บ่เตียงขอตัวลาพ่อแม่พี่น้อง ไปก่อนเนาะสำหรับมื้อนี้พี่น้องไว้เจอกันมื้อหน้ามื้อในเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะบ่เตียงก็สิเดินทางกลับลงไปบ้านพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยประมาณ เกือบ100ลักได้พี่น้องเนาะ90กว่าลักพุ่นแหละเพื่อฮอดบ้านบ่เตียงพี่น้องเอ้ย ก็บ่ง่ายขับรถก็ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะเพื่อไป ฮอดแล้วก็ ต้องแวะซื้อกับข้าวกับน้ำอีกเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้กลับเลยพี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้อง บ่เตียงรับผิดชอบในครอบครัวพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำไป ให้ทั้งพ่อทั้งแม่กินน้ำพี่น้องเอ้ย ทั้งลูกเต้าก็ท่าอยู่บ้านพุ่นเนาะเอ้าสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ว่า ไว้เจอกันมื้อหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะที่เข้ามาชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย บ่เตียงไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายบ่จันบ๊ายบายพี่น้องแน่
สบายดี
<laughs> ไปไปกลับพี่น้องเอ้ย